เราเกษตรกรกสิกรรมถาวรกสิกรยืนยัง เป็นกระดูกสันหลังและเป็นพลังแห่งความศิวิไล
สวัสดีค่ะ แค่เปลี่ยนความคิดชีวิตก็เปลี่ยน ตอนการบริหารจัดการน้ำ จะใช้น้ำอย่างไรให้รู้คุณค่า มาแล้วค่ะสำหรับการเตรียมความพร้อมในการบริหารจัดการน้ำเพื่อการเกษตร
โชว์นี่โชว์โชว์ ไม่ใช่หมอชุมพรเลยพี่ ก็คือหมอนาแหละแต่เขามาพัฒนาสายพันธุ์
เราจะมาดูกันว่า
ให้มันให้มัน
มีขั้นตอนต่างๆในการปฏิบัติอย่างไร
แบบ ตัวใหญ่ขึ้นตัวประมาณเจ็ดขีดตัวหนึ่งถ้าโตเต็มที่อ่ะ
ที่บางคนคิดว่ายุ่งยากทำไม่ได้หรอก
ข้างล่างอะปลาดุก
แต่ถ้าเราใช้ความรู้
ปลาดุกมาได้ยินเพื่อนกินมันก็เลย
ตั้งหลักให้ดีตั้งแต่นับหนึ่ง
อิจฉาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะให้มันกิน
นับต่อไปก็คงไม่ยาก อันดับแรก พิจารณาทำเลที่ตั้งก่อน
นี่ก็จะเพาะ
ว่ามีความเหมาะสมอย่างไร
อะไรฮะ
เช่น เลือกทางที่จะมีน้ำเข้าไปในสระ โดยควรจะอยู่ในที่ลุ่ม มีระบบการป้องกันน้ำเข้าสระมากเกินไป เพื่อป้องกันไม่ให้สระเสียหายจากน้ำหลาก ต่อมาท่านจะต้องมีข้อมูลความรู้ว่า พืชของท่านต้องการปริมาณน้ำเท่าไหร่ ดูความสามารถในการเก็บกักน้ำ วิธีการทำให้สระมีความสามารถในการเก็บน้ำ และยังต้องวิเคราะห์จำนวนน้ำที่ต้องการใช้ ปริมาณน้ำที่ระเหยและรั่วซึม คำนวณความจุของสระที่สามารถเก็บกักน้ำได้ ทั้งนี้อาจจะศึกษาเพิ่มเติมได้จากคู่มืองานสระเก็บน้ำสำหรับชุมชนของท่านอาจารย์ปราโมทไม้กลัด ที่ปรึกษาผู้ตรวจการแผ่นดิน นอกจากนี้แล้วท่านจะต้องวางแผนเพื่อการนำน้ำไปใช้ให้เกิดประโยชน์อย่างคุ้มค่ามากที่สุด เรามาติดตามแนวคิดของเกษตรกรต้นแบบที่มีการวางแผนการบริหารจัดการน้ำที่เกษตรกรสามารถนำไปประยุกต์ปรับใช้ให้เข้ากับพื้นที่ของตนเองกันค่ะ
ก็จะเป็นทุเรียนพันธุ์หมอนทองนะครับซึ่งก็มีประมาณสองร้อยกว่าต้น แล้วก็ที่สำคัญคือต้องมีแหล่งน้ำนะครับแล้วเผอิญว่าที่ของเราเนี่ยมันก็เป็นที่ที่มันมีลักษณะเป็นร่อง คือจะมีน้ำเนี่ยหลากจากทางด้านตอนเหนือเนี่ยมาเราก็เลยตัดสินใจขุดสระไว้สองลูกนะครับก็เป็นสระด้านหลังที่เห็นเนี่ย นะครับก็จุน้ำได้ประมาณ สองพัน ลูกบาศก์เมตรนะครับหนึ่งลูกแล้วก็ก็จะมีคลองย่อยจนไปถึงลูกล่างอีกอีกหนึ่งลูกนะครับก็ขุดขุดไว้เก็บน้ำได้ประมาณ สองพัน วัตคิวเหมือนกันนะครับ คำนวณแล้ว นะครับทุเรียนต้นหนึ่งเนี่ยจะกินน้ำวันประมาณยี่สิบลิตรต่อต้นต่อวันสระเรามีประมาณ สี่พัน ลูกบาศก์เมตรหรือประมาณสี่ล้านลิตรนะครับก็สามารถเจือน้ำอันนี้ไปใช้ดูแลต้นทุเรียนได้ทั้งปี นะครับขณะเดียวกันเนี่ยเมื่อเรามีพื้นที่เหลือๆเนี่ยก็ไปเอามะพร้าวน้ำหวานมานะครับโดยไปขอมาจากบ้านที่ต้นเขาหวานๆนะครับแล้วก็ได้มาหลากหลายมากทั้งเป็นมะพร้าวพื้นเมืองมะพร้าวน้ำหวานที่เอามาจากภาคกลางเนี่ยนะครับก็มีสามร้อยกว่าหน่อ ตอนนี้ปลูกลงมาแล้วนะครับ
เกษตรกรมักประสบปัญหาการจ่ายน้ำ แรงดันไม่เพียงพอจะจ่ายไปถึงปลายสวน เรามีวิธีแนะนำการวางระบบจ่ายน้ำเพื่อช่วยลดแรงงานและเวลา และใช้อุปกรณ์เพิ่มแรงดันน้ำตามภูมิปัญญาของชาวบ้าน โดยการวางท่อในแนวต่ำของแปลงที่เป็นทางไหลของน้ำจากนอกแปลง ผันน้ำเข้าเติมในสระผ่านท่อหากปริมาณน้ำเพียงพอกับความต้องการแล้วก็ปิดปากท่อเสีย และถ้าน้ำซึมลงดินเร็ว แสดงว่ามีการรั่วซึมของผนังสระ แนะนำเทคนิคการป้องกันการรั่วซึมที่เสียค่าใช้จ่ายไม่มาก และยังได้ผลดีอีกด้วย คือการใช้ดินที่มีดินเหนียวผสม มาเกลี่ยเป็นชั้นบางๆ หนาชั้นละประมาณ สิบห้า เซนติเมตร ปูทับที่ก้นสระและด้านด้านข้าง ราดน้ำให้ชื้นพอประมาณ แล้วบดดินด้วยรถบด รวมความหนาของดินที่บดทับแน่นดีแล้ว ประมาณ สามสิบ เซนติเมตรเป็นอย่างน้อย หรือจะลองอุดดินด้วยปูนซีเมนต์หรือขี้วัวก็ได้ค่ะ ที่เหลือก็คือการบริหารสระให้เกิดประโยชน์มากที่สุด ท่านจะเลี้ยงปลา หรือปลูกผักบุ้ง ผักกระเฉดที่ขึ้นง่าย ดูแลไม่ยาก เป็นรายได้เสริมระหว่างรอพืชหลัก อาจจะมีพืชผักสวนครัว จะได้ช่วยลดรายจ่ายเล็กๆน้อยๆในครัวเรือน เพียงแค่ต้องเปลี่ยนความคิดก่อน ชีวิตจึงจะเปลี่ยนค่ะ หลักสำคัญว่าต้องมีน้ำ น้ำบริโภคและน้ำใช้ น้ำเพื่อการเพาะปลูก เพราะชีวิตอยู่ที่นั่น ถ้ามีน้ำคนอยู่ได้ ถ้าไม่มีน้ำคนอยู่ไม่ได้ ไม่มีไฟฟ้าคนอยู่ได้ แต่ถ้ามีไฟฟ้าไม่มีน้ำคนอยู่ไม่ได้ พระราชดำรัสพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระราชทานเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ณ พระตำหนักจิตรลดาลโหฐาน แล้วพบกันใหม่ในแค่เปลี่ยนความคิดชีวิตก็เปลี่ยนในตอน การปลูกพืชเสริมรายได้ในช่วงฤดูแล้ง สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
เราเกษตรกรกสิกรรมถาวรกสิกรยืนยัง เป็นกระดูกสันหลังและเป็นพลังแห่งความศิวิไล